สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานมีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ แห่โฟกัสเลขทะเบียนรถซูโม่กิ๊กสำหรับดารารุ่นใหญ่ซูโม่กิ๊กหรือเกียรติกิจเจริญ ได้ควงภรรยาไปรับรถไฟฟ้าป้ายแดง ที่น่ารักน่าขับสุดๆ พร้อมกับแคปชั่นขำๆว่าเห็นตาปรือๆแบบนี้ เธอชาร์จที่หนึ่งไปได้ตั้งสามร้อยโลเชียวนะ ว่าจะไปแดนซะหน่อย แวะเติมแบตครั้งหนึ่งเต็มถังสามสิบนาทีเองจิบกาแฟชิลๆ ลูกสะใภ้สุดที่รักอย่างเปาวลีพรพิมลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าน่ารักค่ะ หลายคนโฟกัสไปที่เลขทะเบียนรถป้ายแดง ซึ่งทะเบียนรถป้ายแดงก็คือ ห้าศูนย์ห้าสาม ซึ่งตรงกับเลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่ง คือ ห้าศูนย์ ทำเอาแฟนๆถึงกับบ่นเสียดายเบาๆ ที่ไม่ได้ตามเลขนี้ตั้งแต่ต้น ไม่รู้ว่ารถคันนี้จะให้โชคต่อหรือเปล่างวดหน้าก็อย่าลืมนำเลขไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ